คุณผู้ชมคะนี่ก็นับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆและเป็นที่น่าชื่นชมอย่างมากนะคะของพนักงานบริษัทรถไฟฟ้า MRT ค่ะเขาใช้เวลาหลังเลิกงานมาจัดทำโครงการน้องอิ่มท้องถ้าพร้อมแล้วไปทำความรู้จักโครงการนี้กันค่ะ มาแล้วค่ะดีดีพามาที่ตลาดนัดอิคิวซังอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะมาเจอกับหนุ่มใจดีนายภัทรพันธ์ประยูรเพชรอายุ 37 ปีพนักงานบริษัทเอกชนรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงท่านนี้สวมเสื้อเขียนข้อความว่าน้องอิ่มท้องคุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่ถือป้ายเขียนข้อความว่าต้นละกี่บาทก็ได้
คนจะซื้อเยอะหน่อย
รายได้เนี่ยนำไปบริจาคมูลนิธิบ้านเด็กอ่อนปากเกร็ดนั่นเองค่ะ โดยมีพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับหลายชนิดวางอยู่ด้านหน้าด้วยค่ะนายภัทรพันธ์ก็เล่าว่าเขาจะใช้เวลานอกเหนือจากการทำงานเนี่ยมาขายต้นไม้โดยจะไม่มีการกำหนดราคาแล้วแต่ลูกค้าจะให้เลยเหมือนให้คนมาร่วมบริจาคแล้วก็ได้ต้นไม้ไปเป็นของชำร่วยกลับไปถือเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันค่ะซึ่งเงินที่ได้นะคะก็จะนำไปทำบุญตามมูลนิธิต่างๆผู้สื่อข่าวจึงได้ถามที่มาของการทำดีในครั้งนี้คุณภัทรพันธ์เนี่ยก็บอกว่าเกิดจากที่ตัวเองเนี่ยอยากทำวันแห่งความรักให้เป็นความรักจริงๆ
ตั้งแต่ปีแรกอยู่แล้วครับว่าตั้งใจที่จะให้เท่าไหร่ผมก็จะเอา ไม่จำเป็นจะต้อง
แล้วก็อยากแบ่งปันให้น้องๆที่บ้านเด็กอ่อนปากเกร็ดเป็นหลักด้วยจึงคิดทำโครงการน้องอิ่มท้องค่ะตั้งใจจะทำวันที่
กำหนดว่า
14 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะจึงนำเงินทุนส่วนตัวก้อนแรก 3,000 บาทมาลงทุนซื้อต้นไม้มาวางขายแล้วก็ต่อยอดสะสมและได้ทำต่อเนื่องมา 8 ปีแล้วค่ะ ก็เริ่มขายต้นไม้นะคะคุณผู้ชมเขาเริ่มขายในช่วงเดือนธันวาคมถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์พอถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ก็จะรวบรวมเงินนำไปเลี้ยงอาหารให้น้องๆที่ผ่านมานะคะก็เคยรวบรวมเงินบริจาคได้มากสุดถึง 50,000 บาทเลยละค่ะก็เอาไปแบ่งให้ตามมูลนิธิอื่นๆ 3-4 ที่ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่ได้ในแต่ละครั้งอย่างของปีนี้นะคะก็จะนำเงินไปบริจาคที่บ้านเด็กอ่อนพญาไทคุณภัทรพันธ์นะคะยืนยันว่าจะทำโครงการดีแบบนี้เนี่ยต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะทำแล้วมีความสุขอยากจะทำให้ตัวเองมีประโยชน์ต่อสังคมมากขึ้นใครสนใจนะไปอุดหนุนต้นไม้กันได้นะคะที่ตลาดนัดอิคคิวซังอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีไปทักทายกับหนุ่มใจดีคุณภัทรพันธ์กันได้เลยค่ะชื่อคุณภัทรพันธ์นะคะก็ไปทักทายกันได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ